เมฆเด็กที่ตั้งใจทำงาน ยื่นแผนการซ่อมโรงเรียนให้กับเคน พร้อมขอให้เขาช่วยนำเสนอให้ครู แต่เคนกลับเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง โดยทำเหมือนแผนทั้งหมดเป็นของเขาเอง คำพูดของเคนน่าเชื่อถือมาก จนเพื่อนๆหลงเชื่อว่าเขาเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมา เคนได้รับรางวัลจากความพยายามของคนอื่น โดยไม่มีใครรู้ว่าเขาแอบอ้าง ครูวางใจให้เคนดูแลโครงการทั้งหมด แต่เคนก็รู้ดีว่าเขาไม่ได้มีความสามารถในแบบที่ครูคิด ข้อความจากเมฆทำให้เคนรู้สึกกลัว เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำอาจจะถูกเปิดเผย เมฆตัดสินใจพูดความจริง และแสดงหลักฐานที่ชัดเจนว่าผลงานทั้งหมดเป็นของเขา เคนพยายามแก้ตัวเสียงดัง แต่ทุกคนเริ่มไม่เชื่อเขาอีกต่อไป คำโกหกของเคนทำให้เขาเสียเพื่อน และเขาก็ถูกให้อยู่อย่างโดดเดี่ยว ในขณะที่เคนหลบหน้าทุกคน เมฆกลับลงมือทำสิ่งที่เขาคิดไว้ด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจของเมฆทำให้เพื่อนๆกลับมารวมตัวกัน และช่วยกันให้โครงการนี้สำเร็จ เคนนั่งอยู่คนเดียว ท่ามกลางเสียงพูดคุยที่ยกย่องความสำเร็จของเมฆ เคนรู้สึกอิจฉาเพราะสิ่งที่เขาทำลงไป กลายเป็นสิ่งที่ทำลายตัวเขาเอง เคนเดินออกจากโรงเรียนพร้อมน้ำตา และเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในท้ายที่สุดความจริงใจเท่านั้นที่สามารถสร้างสิ่งใหม่ และเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้ดีขึ้น แล้วคุณคิดว่าสิ่งที่เคนได้รับเพียงพอแล้วหรือยัง คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ อ่านทุกเม้นต์เลย